บริษัท ครับก็ในช่วงนี้นะครับก็ทางพระคุณเจ้านะครับก็ ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์นะครับก็เป็นพิธีเรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญญาติพี่น้องที่ได้มาร่วมทำบุญใส่บาตรส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของพ.ศ. 2564 นะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้เวลาก็คงจะพร้อมแล้ว ก็ขอเรียนเชิญ ประธานนะครับก็คือ ท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์ประนุนผลนะครับมาเป็นประธานพิธีจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับก่อนที่ประธาน จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยก็ขอให้ทุกท่านทุกคนพนมมือด้วยนะครับผม เตรียมตัวกราบพระสมาทานศีลทุกคนทุกคนเจ้าค่ะ กราบ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุ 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 มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโมตัสสะ